ตรงนี้วันนี้ผมว่าเครื่องจักรแบรนด์ XCMG นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของตลาด การก่อสร้างของโลกแล้วเพราะว่าของเขาก็ขายทั่วโลกครับระดับนี้เนี่ยผมว่า จีนก็ทำได้อย่างสบายๆผมว่าก็น่าใช้อย่างหนึ่งเรื่องของราคาก็ย่อมเยาที่จะใช้ปรากฏว่าใช้แล้วก็ถือว่าใช้ดีอีกอย่างหนึ่งก็เป็นราคาที่ต้นทุนเรา ไม่สูงเท่าไหร่ เราสามารถที่จะใช้ได้อย่างที่มีความ สะดวกสบายและการบริการหลังการขายก็ค่อนข้างจะสะดวกสบาย เพราะเราสามารถติดต่อกับเซลล์ได้โดยตรงเลยเราเพียงแต่โทรบอกเซลล์ว่าเนี่ย ถึงเวลา PM แล้วถึงเวลาต้องมาตรวจเช็คดู เขาก็ส่งช่างมาโทรวันนี้ปั๊บพรุ่งนี้เขาส่งช่างมาแล้วมาดูแล้วเราคิดว่ามันสะดวกสบายกว่าที่อื่น ผมเคยซื้อเครื่องจักรที่อื่น เขาแจ้งไปเนี่ยเขาบอกว่าต้องดูว่าช่างว่างไหมอะไรหลายอย่างก็ทำให้เราคิดว่า ถ้าอย่างนี้เราได้ความสะดวกสบายความรวดเร็วมีปัญหาอะไรเขาจะมาดูแลให้เลยก็เป็นเครื่องจักรที่ ราคาเยา แล้วก็มีหลากหลายสามารถที่จะเลือกได้แล้วก็มีเงื่อนไขที่ดีก็คิดว่าเป็นส่วนหนึ่งของจุดเด่นของบริษัท XCMG ครับ XCMG ก็ใช้ได้เยี่ยมยอดแล้วก็สะดวกสบายแล้วก็คล่องตัวครับ